สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระดำริในการสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ผ้าไทย จึงได้เสด็จไปทอดพระเนตรการทอผ้าพื้นเมือง ในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย เช่นเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ประกอบการ ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นภาคใต้ สิบสี่ จังหวัด ณ ศาลาประชาคมโรงละคร จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเฉพาะผ้ายกเมืองนคร ที่มีการทอยกเพิ่มลวดลายด้วยเส้นพุ่งพิเศษ ทำให้เกิดลายนูนบนผืนผ้า ถือเป็นผ้าชั้นดีที่นิยมในหมู่ชนชั้นสูง วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัด ณ สถาบันผ้าทอมือหริภุญชัย จังหวัดลำพูน ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะผ้าไหมยกดอกลำพูน เพื่อให้เกิดลวดลายที่โดดเด่นงดงาม และในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ส่วนวันที่ สิบห้า เสด็จไปทอดพระเนตรกระบวนการผลิตผ้าย้อมคราม ณ กลุ่มทอผ้าครามบ้านดอนกอย ด้วยมีพระประสงค์ที่จะยกระดับผลิตภัณฑ์พื้นเมืองให้เป็นที่รู้จัก และสามารถเพิ่มช่องทางการจำหน่ายได้มากขึ้น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้พระราชทานคำแนะนำแก่กลุ่มผู้ประกอบการ ให้สามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ และมีความน่าสนใจมากขึ้นด้วย จากการตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปทรงงานในการอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน และสืบสานภูมิปัญญาไทย มาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ รวมทั้งทรงนำประสบการณ์ทำงาน ทรงศึกษาผ้าทอพื้นเมือง และงานหัตถกรรมพื้นบ้านตามภาคต่างๆในประเทศไทย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระดำริที่จะนำแนวคิดที่เป็นสากล มาสร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทย ซึ่งทรงเล็งเห็นว่า ผ้าไทยสามารถนำไปออกแบบ ตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายที่มีความทันสมัย และสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน โดยพระราชทานหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย ซึ่งทรงใช้เวลาในการทรงงานหนึ่งปี สำหรับเป็นสื่อการเรียนการสอนในระดับนานาชาติ ว่าด้วยเรื่องผ้าไทย นอกจากนี้ได้พระราชทานลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีแก่ช่างทอผ้าเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายในงาน โอท็อปซิตี้ สองพันยี่สิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ช่างทอผ้าทุกคน มีการพัฒนาลวดลายและคุณภาพผ้าในยุคใหม่ โดยออกแบบลายให้มีความหมายถึงการส่งมอบความรักความสุขให้แก่ชาวไทยทุกคน ปัจจุบันกลุ่มช่างฝีมือและกลุ่มผ้าทอกว่า หนึ่งพัน กลุ่มใน เจ็ดสิบสี่ จังหวัด ได้รับมอบลายผ้าพระราชทานและได้ลงมือถักทอด้วยฝีมืออันประณีต โดยใช้เทคนิคที่แตกต่างกันของแต่ละท้องถิ่นเพื่อพัฒนาต่อยอดไปสู่เครื่องแต่งกายเครื่องประดับตามเอกลักษณ์ประจำถิ่นตามพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุก พระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา นอกจากเป็นการอนุรักษ์ผ้าไทยซึ่งเป็นภูมิปัญญาในแต่ละท้องถิ่นให้คงอยู่แล้วนั้นยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ช่างทอผ้าทุกกลุ่ม ในการสร้างอาชีพและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายสร้างรายได้ให้แก่ตนเองชุมชนและส่งเสริมให้ผ้าไทยทันสมัยสู่สากล